First blood.
เพื่อนจ๋า ช่วยด้วย ขอบคุณครับ
Double kill.
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยังไม่ทันได้ลุกเลยยิงกูอีกแล้ว ยิงมันดิเพื่อนยิงมันเพื่อนยิงมันเออยิงมันเอาเพื่อนไม่ยิงมันอะเพื่อนไล่ต่อยอะ อะไรนะเพื่อนอยากเป็นโควิดเหรอ
โควิดติดเหรอเพื่อน
<laughs> สงสัยเพื่อนอยากเป็นเพื่อนอยากเป็นโควิดแล้ว
ระวังนะ ระวังนะนาย เต้บอกแล้ว เดี๋ยว หัวแตกแบบไม่รู้เรื่อง
เพื่อนมันอยู่ที่เรานี่เพื่อนอยู่ตรงกล่องสีส้มนี่เพื่อนออกมายิงมันเลย
First blood.
โอ้หลังเขาเพื่อนมันร้อยหลังเพื่อนใจเย็น อืม อ้าวเพื่อน จานมัน ไอ้เหี้ยโย อุ้ยมันยิงจนหมดแม็กมันเลย เพื่อนเพื่อนเพื่อนเลิฟ เพื่อนเลิฟมันจะซับมันจะซ้
Double kill.
ำเอามัน ด้วย ตาย
เพื่อนเราขอโทษเราชุบไม่ได้
ไม่เป็นไรเพื่อน
โอ้ยโคตรเทเลย
โอ้ยชุดนี้แม่งโคตรแล
โคตรแพง
<laughs> โคตรแพง
ไม่มีปัญญาซื้อเพื่อนเราไม่มีปัญญาซื้อหรอกเรามีไพ่สามใบแต่ว่าไม่มีหินสีทองด้วยโอ้โหบักหาเอ้ย
เรามีแค่หิน
เราก็เลย
เรามีหินสีทองเราไม่มีเราไม่มีอันอันนั้นนั่นน่ะไอแผ่นนั่นน่ะโอ้โคตรเสียใจ
อ๋อเรา เรามีแต่เราไม่ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่ไม่เอ้ยเอ้ยเจ็บหัวแล้วมึงเอ้ยแตกแตกแตก
ไม่มีหัวแตก
เอ้ย ว่าแล้วมันตกหนึ่งที เพื่อนคานกันแล้วเพื่อนซ้ำหน่อยเพื่อน
โอ้มันล้มซอกนะ
เพื่อนซ้ำหน่อยเพื่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนเจ็บแล้ว
อุ้ยเข้าไปศาสตร์บ่ได้เขาบ่มีปืนปืนปืน เขามีดีเชิดโอ้เนาะ ลำบากอีหลี
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนใจเย็นเพื่อนปืนปืนปืนโอ้ยมันเหลือตัวเดียวแล้วโอ้ยเนาะเก๋ โอ้มันลุมยิงแล้ว อ้าว ตายห่าหมดแล้วปล่อยให้มันฉีดยาไปใจเย็นเย็น เออมันฉีดเรียบร้อยฮั่น
เพื่อนอยู่จังหวัดอะไรอะเพื่อน
เราเป็นคนลาวอ่ะเพื่อน
โอ้
เอาไปหนึ่งดอก
เพื่อนอยู่จังหวัดลาวเลยเหรอ
เออจังหวัดคนลาว
จังหวัดคนลาวคืออะไรเราไม่เข้าใจ
อาเอาไป อ้าว
เอาเพื่อนอยู่จังหวัดลาวเพื่อนบอกอยู่จังหวัดลาวเพื่อนเพื่อนไม่ได้บอกว่าอยู่ประเทศลาวเมื่อไหร่ล่ะ
ใช่แล้วอยู่ประเทศลาวคนลาว
โอ้ยถ้าประเทศลาวก็สวัสดีก็ต้องสบาย